สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับพี่น้องพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้องเมื่อนี้เฮาก็สิมาส่งกันท่อบอ ท่อบอสองลูกอีสานครับพี่น้องเฮา ทำหน้าที่รับใช้ชาติต่อไปนะครับ ผมอยู่ที่บ้าน พระเอกดังนะครับ ผมพระเอกโตนพรัตน์นะครับพี่น้องั
สวัสดีคร บสวัสดีครับนี่แหละครับคือเฮียนแท้ๆนะครับ
นี่นะครับผม อ่าตัวพี่น้อง
แต่เข้าแต่เดิมเลยนะครับ
เฮียหลังไงเติบพี่ได้นี่
แล้วไงอยู่
เศรษฐี
นะ
ไปคิดดูหัวท่วงตัวนี้เศรษฐีตัวนี้ไหม
ว่าเศรษฐีรถหกล้อรถยังก็จะได้ขายทิมไปแล้วล่ะ
อื้อท่านเศรษฐีตัวตัวนี้
มันเป็นห้องแถวยาวเลยเด้นี่สามห้อง
โอ
แล้วยังมันคือจังห้องแถว
้ อัน
ตะกี้บ่มีดอกนี่
อันคำมาล่ำทางนี้มานอนได้ป่ะครับนี่
กระบองเพชร ได้ครับผมมาขี่ใส่ก็ได้
ย่า
ก็อีซะโลด
ของน้าไม่ใช่ละกูจะชี้
ห้องน้ำอยู่ข้างนอกเฮียน
<laughs> นะครับพี่น้องอันนี้ อันนี้บ้านพระเอกโต้นะครับ ผมบ้านพระเอกโต้นพรัตน์ อันนี้ก็เทื่อแรกเพื่อนผมบ่เคยมาจักเทื่อ
พวกแน่จากน้อย
เสียงว่าพี่เอาแม่สวัสดีครับ
ค่ะคุณพักกันไปนั่งเล่นหน้าบ้านลูก
เสียงกับเบิดแม่
น้องเล่นน้ำอยู่
โอ้ยเรียนกาชาติแต่เว้น
เออมันเล่นอยู่หน้าบ้านมันไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านถูกไหมมันจะเย็น
พาแม่มาอยากเนาะแม่
ท่านหน้าฝนนี่บรรยากาศดีอยู่มันสีเขียวเบิด
นั่นนั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น เฮ็ดหยังนั่น คือลวงเกาะ <laughs>
แม่ไม่มีได้ไหม ไม่มี
มาออกมาซะก่อนก็ได้
ทำง่ายบอก
นี่ละจังหน่อยนี่ละ พยายามไทเฮียนไทแขกไปก่อนแล้วเนาะมี เครื่องบ่ อันน้องพระเอกโตเพิ่นเล่นน้ำพี่น้อง น้องพระเอกโตเพิ่นเล่นน้ำ รถเก๋งมันกระสาดพี่น้อง อาดอัน บอระเพ็ดบอระบือ โอ้ตัวพ่ออันบอระเพ็ดขายติละ
แม่นจริง
เบิ
พี่มี่
ด ธุรกิจเนาะส่งกันต่างประเทศ
ยังแม่โห
โอ้บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยังแม่
แม่ไม่ได้อยู่บ้านอยู่แค่แม่ไม่ได้อยู่บ้านเนี่ย
เงี้ยผมยังหกกว่านี้แม่
เขาไปนั่งเล่นในน้ำ
ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผม
นี่มีนี่มีแม่หัวไปเลยอยู่บ้าน
นะครับเงี้ยไปอีกตัว อ้วนนี่เขาเพาะขายติแม่
ครับตะกี้แม่ขายแม่ขายออนไลน์
อื
ไล่สดขาย
ม อาดตัว
เนี่ยได้โทรศัพท์อัน iPhone ก็ย้อนใครกับบองเพชรเนี่ยนะแม่แม่นตะกี้
ตี
เดี๋ยวนี้ได้โทรศัพท์ iPhone ย้อนนั่นจำให้กับจำนะ
โอ้ ใครอยู่ดอกล่ะ นี่ครับพี่น้องอันนี้บรรยากาศเงี้ยรวยข้าวของพระเอกโตนพรัตน์นะครับผม
ยามเทศกาลนี่นอนบ่ได้ดอก
อันนี้ แต่ว่ามันเหมาะมันเหมาะเด็กน้อยเล่นน้ำเล่นท่าเพราะว่าหนึ่งมันติดถนนทางไง
อืมแม่น ตะกี้ข้อยก็เล่นละภาพหมู่เล่นอยู่นี่ล่ะ
เป็นเส้นเที่ยว นะครับพี่น้อง เที่ยแรกคือกันบ่เคยมาบ้านน้องจักเที่ย
อันนี้ก็มาโดยบ่ได้นัดหมายเลย
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกแม่
บ่ได้บ่ได้เตรียมตัวมาเลย
มื้อนี้บ่ได้มาแบบด่วนๆเลยพี่น้องบ่ได้มาเตรียมตัวมา
อาบน้ำเด้
ซุมื้อนี้ก็ยังขายบ่แม่อันกระบองเพชรเฮานี่
มันมันบ่มีแนวขายหรอกนะลูกมันตายไปแล้ว
อ๋อ
ตะกี้มันหลายได้หลายคนนี้แม่ปลูกไว้
นี่พี่น้อง
หายเลย
อันนี้แม่เราปลูกไว้เราเพาะไว้นะครับผม
ขายมันก็ง่ายเลย
ปึ๊บ
เอา
นี่นะครับพี่น้อง ข้างหน้าพากันเล่นอันนี้
เดี๋ยวพัดลมตรงๆเลย
มีเตียนตัวน้อยๆตัวหยอกมันบ่ใจอี
อืมนี่ล่ะมันชื่อว่ามิมีอ้ายมันชื่อว่ามันนี่อยู่ในเรือนบักมันนี่อยู่ในเรือนมันนี่เป็นหมาชิวาว่าอันนี้เป็นหมาบางแก้ว
อืม มานี่ก็มานี่ติ
มันนี่มันนี่กับมิมีมักกัด
พากันเล่นน้ำต้น
เอ้ยเพิ่นคือเล่นแต่เว็นแต่แม่
จังว่าแม่ว่าอยู่ต้นเขาด่าพ่อด่าแม่หรือสนุกว่าพาเห็น
<laughs>
สากเบิดแล้ว
ไป ไปย้อนหลังเมื่อคืนตั่วครับพี่น้องบรรยากาศโดยรวมล้างห้องน้ำอยู่ไสล่ะ
ฮะ
ห้องน้ำเอ้อ
อยาก
ปวดเหี่ยวซะนี่
โอ้เจ้าอยากเขา
อื้อ
โอ้อยากกินข้าวก็บ่บอกเนาะ
เออกินนำกูบ่
บ่แต่อันขี่บ้านข่อยจ้างจางตัว
โอ้ ยพี่น้องอ้าวมันก็เฮ็ดดีปานนี้ตั่วล่ะมันก็ยังขายได้เดะซุมเนี่ย
ได้อยู่แล้วแต่ว่ามันก็ทางเจ้าก็มีคนเขามาถามซื้ออยู่นี่มี
อื้อ
แม่นๆ
โอ้มึงบ่ขายมึงเอายกให้อ้ายก็ได้อ้ายสิเอาไปเฮ็ดขายดอก
โอ้ยพี่ข้อยอยากให้คนเอาไปลักไปเบิดนั่นตั่ว
ติ
เออข้อยสั่งข้อยมากระบองเพชรอันแนวหมู่นี้มันทิ่มแทงเจ้าของน่ะ
เอ้า อันแม่นเรือนมึงรึเป็นอันเขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ฮะ
เรือนมึงรึทะเลทรายกว่ากระบองเพชรมาหลายแท้เข้าติล่ะนี่
<laughs> เอาจ้า
อู้เพิ่นสีไว้ท่าแล้ว
จ้าเอาคือบ่กินมาแต่บ้าน
โจมขึ้นรถแม่ล่ะโจมขึ้นรถจักสองสอบ
เอาไปแม่
โอ๊ยบ่ล่ะอ้ายเว้าหยอกซื่อๆ
ข้อยให้อีหลีเด้
ให้อีหลีติ
เออแต่ว่าค่ามันก็จั่งว่ากันทีหลัง
เออป๊าดให้
พี่ที่ห้องน้ำนั่นน่ะอยู่ใต้แท่งน้ำ
ใส่ห้องน้ำอะ ใต้แท็งน้ำ
จ้ะ
เรือนมึงคือลึกลับซับซ้อนแท้
โอ้กลัว
เอาพี่น้องเดี๋ยวผมตัดนะพี่น้องอาจสิรกแหน่จักหน่อยอีกบ่โดนอีกบ่โดนลูกก็สิเก็บของห่างกาย
ถูกต้องเจ้าเป็นหมอลำมาเก็บของห่างไกล
รถคันนี้เอาไปทานให้แอดซะเป็นหยัง
ฮะ
รถคันนี้ไปทานให้แอดซะ
โอ้แต่ ตอนข้อยอยู่บ้านมันก็ขี่ดีอยู่
อี
แม่น
นี่ครับพี่น้องโอ้ยเรือนหลังใหญ่บ่แม่นนี่บ่เจ้าภาพ
ข้างหลังนี่ผมบ่ทันเบิดเดะนี่
ที่มึงติเอาเมียนติเบิดเบิดติล่ะ
แม่น
มึงคือบ่ปลูกมันปลูกหยังไปจั่งซั้น
ปลูกกระบองเพชรนั่นแหละอ้ายเห็นเด้เห็นบ่น่ะ
โอ้แต่กี้เพาะกระบองเพชรเอง
แม่นลงไปปลูกอยู่ข้างล่างพู้นแม่นเบิดแล้ว
เอ้าแม่มึงคือเก่งแต่หำ
เลาเฮ็ดผู้เดียวเดะข้อยบ่อั่นอันนั้นเที่ยข้อยแก่แต่ดินให้เลาเนาะเลาเฮ็ดเอาเบิดเองเบิดผู้เดียว
เอ้าแล้วไปสนใจไปมักจั่งใดล่ะบัดเนี่ย
จักคือกัน
เนี่ยพี่น้องกระบองเพชรเดะนี่พี่น้องนะ
บ่ตายเดะน่ะ
โอ้แต่แต่กี้เป็นธุรกิจเอาหำซุมอยู่หน้าบ้านน่ะขายได้พู้นเดะน่ะขายได้ซุอันเดะนะ
ก็จั่งว่า
มันบ่ทันล่ะ
มีคนมาหาซื้ออยู่
แม่เลาบ่ขายติ
ขาย
เออ แล้วว่ามันบ่ขาย พี่นางมึงอยู่ไสล่ะบัดเนี่ย ได้บ่ได้กูสิเสกมนต์ใส่คืนมาหากูเด้อบอกไว้ละก่อน ครับพี่น้องมาส่งน้องโจ้เพิ่นสิทำหน้าที่ลูกผู้ชายเพิ่นสิ
ไปรายงานตัวสุดครับ เพราะว่าอั่น
เพิ่นสิเพิ่นสิตีเมียให้พี่น้อง <laughs> ทำหน้าที่ลูกผู้ชาย
ไปรายงานตัวสุดเพราะว่าอั่น
เออ
เราเรียนรอดอสามปี
ปื๊ดปาดโทดักอย่างดีปื๊ดไปแล้วเพิ่นย้านเพิ่นถูกสาดน้ำอีพ่อเรา
เพิ่นย่างไปถึงสนามเพิ่นย่างไปแล้ว
มีดักท่าทางอ้อม
<laughs>
อื้อฮือเกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นได้อย่างไร โอ้ยน่าอันนั้นน้องแท้ๆมึงจ้ะ
อันเสียแล้วเท่าผู้สาวแก่น้องไปเสียน้ำเงินเบอร์สิบนะ
โอ้
มันเป็นทอม
โอ้
กี้มันเป็นผู้หญิงกับผู้ดีอยู่นั่นล่ะ
มีมึงบาดนี้มีฮอดผู้สาว
อาจจะมาเป็นทอมนี่ล่ะอันนั้นหมู่แก่ต้นเสียขาวเสียแดง
โอ้ โอ้เศรษฐีโตตัวนี้แหมว่าบ่ได้เดะเนี่ย
โอ้ยเศรษฐีเด้อเนาะเดี๋ยวหัวหน้าพาสิพาไปเบิ่งนาไปเล่นนา
เออ
หม้องนาแฮ่งกว้าง
เนี่ยบ่ล่ะ
นั่นห้องแรก
เออไปไถไถแขกนอน
ห้องข้อย ฮะ
ไถเรือนพู้นนอน
โอ้ยเนาะ
ตารางพู้นไถแขกสินอน
คันหัวหน้ามาเดี๋ยวพาไปเล่นนานาแฮ่งบรรยากาศดี
เที่ยงคืนทันงานบ่น้อบ่ได้พักผ่อนพี่น้องนอนน้อยนอนน้อย
เจ้าไปเจ้าค่อยไปค่อยมาเหรอพี่
เออเอาล่ะเอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แล้วกันมื้อนี้มายามบ้านน้องโต้นะครับพี่น้องจั่งใดฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจน้องโต้นพรัตน์นะครับผมเป็นลำเพิ่นปีแรกนะครับ
ครับผม ครับผม ถูกต้องครับ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกันครับผม
เราติดตามกันว่าสิสมัครไปหรือว่าจั่งใดครับผมแต่ว่าตามหลักการแล้วก็เพิ่นบ่ให้ไปดอกซุมเรียนรอดอจบสามปี
เออ อา อย่าไปเถาะล่ะเปลียงข้าวเปลียงน้ำเพิ่นล่ะ
ติเป็นหมอลำนี่ล่ะติ
เออ เห็นหมอลำนี่แหละถูกต้องแล้ว
<laughs>
อย่าสาดพ่อเถาะล่ะเลาว่าเอาพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วกันครับฝากติดตามช่องหมอลำมักจุ่มครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย